ถ้ำไฮแห่งนี้
ลูกขอบารมีเป็นที่พึ่ง
ลูกขอบารมีเป็นที่พึ่ง
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ได้ฤกษ์ยามงามดี
ได้ฤกษ์งามยามดี
ลูกๆทั้งหลาย
ลูกๆทั้งหลาย
ได้ทำกิจการค้าขาย
ได้ทำกิจการค้าขาย
ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง
ก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่ายขายดี
ซื้อง่ายขายดี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ลูกๆอยู่เย็นเป็นสุข
ๆขอให้ลูก อยู่เย็นเป็นสุข
ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอระลึกถึงคุณพระศรีวลีพระเจ้า
ขอระลึกถึงคุณศรีวลีพระเจ้า
ผู้มีด้านมหาโชคลาภ
ผู้มีด้านมหาโชคลาภ
ศรีวลี
ศรีวลี
จะมหาเทโล
จะมหาเทโล
เทวตา
เทวตา
นรปูชิโต
นรปูชิโต
โสระโห
โสระโห
ปัจจยาทิมหิ
ปัจจยาทิมหิ
ศรีวลี
ศรีวลี
จะมหาเทโล
จะมหาเทโล
ยักขาเทวา
ยักขาเทวา
ทิปูทิโต
ทิปูทิโก
โสระโห
โสระโห